สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องมีรีวิวมาโชว์ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา นำเสนอเกี่ยวกับ Android Auto นะครับ ในส่วนของแอป fermata Auto นะครับ ปกติเนี่ยเราจะดู YouTube บนหน้าจอ Android Auto เนี่ย ปกติเราก็จะใช้แอป carstream หรือไม่ก็อาจจะเป็น Screen to Auto ใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ แนะนำแอปอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ค่อนข้าง ก็โอเคเลยนะครับ ในการที่เราจะดู YouTube บนหน้าจอรถยนต์ที่เป็น Android Auto ได้นะครับ ก็จะเป็น fermata Auto เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ fermata Auto นะครับ กดเข้าแอปไปก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ ในส่วนที่เราจะดู YouTube ก็คือ มันจะมีรูปโลโก้ YouTube อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็แตะเข้าไป นะครับ มันก็จะมี นะครับ ก็ อันนี้ก็สไลด์ได้นะครับ หน้าจอสไลด์ได้นะครับ ก็สะดวกดี นะครับ ในส่วนของตัวนี้ นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดวิดีโอดูนะครับ
สวัสดีครับวันนี้มารีวิวนะครับวิธีการใช้งานนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับ Android นะครับระหว่างเครื่องที่ root กับไม่ root นะครับ ใช้งาน Android Auto นะครับกับเครื่อง
ก็สามารถทำ
เสียงรถยนต์หรือหน้าจอรถยนต์นะครับเดิมๆจากโรงงานที่มีระบบ
full screen ได้ ก็ เต็มจอได้นะอันนี้ผมเครื่อง
Android Auto นะครับ
root ก็เลย full screen นะปกติมันก็จะมีแถบด้านล่างเนี่ยนะครับ
ทีนี้ก็
ตัวไม่ root ก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าจะมีแถบด้านล่าง
ลองดูนะครับว่ามันต่างกันอย่างไร
นะครับ
นะครับ
ก็ปุ่มก็ยังใช้งานได้นะครับปุ่ม control ที่พวงมาลัย
เปิดแรกก่อนเลยเริ่มจากเครื่องที่ไม่ได้ root นะครับผมเช็ค root ก่อนนะครับ
นะครับ ก็อันนี้ก็จะสไลด์ได้นะครับ สไลด์ได้
เครื่องที่มี
นะครับ
เห็นไหม
สไลด์ได้ จุดที่พิเศษของตัวนี้นะครับ ที่ผมชอบ fermata Auto คือปกติถ้าเราใช้ carstream หรือ Screen to Auto เนี่ยเราจะไม่สามารถ เปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนคลิปจากหน้าอะไรจากปุ่มได้ถูกไหมครับ
เลื่อน
เราจะใช้ปุ่มตัวนี้ไม่ได้นะครับในการเปลี่ยนคลิปหรือเปลี่ยนเพลงนะครับ
สไลด์ง่ายๆครับแค่เราแตะ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเปลี่ยนได้นะครับ
ไปเลยครับ ออกไปเลยครับทีนี้
เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนเพลงได้ครับตัวนี้มันสะดวกครับเวลาเราเปลี่ยนเพลงเราไม่ต้องเอามือไปแตะบนหน้าจอเพื่อเสียสมาธิต้องดูปุ่มเมื่อ ต้องแตะปุ่มไหน next เพลงถัดไปเสียสมาธิในการขับรถนะครับ ตัวนี้ก็ถ้า เรา จะเปลี่ยนเพลงแล้วก็กดบนปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ
วันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ก็มารีวิว การใช้ Android Auto นะครับที่ก่อนหน้านี้
ก็เป็นแอปแนะนำอีกแอปหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็มา รีวิวให้ดูนะครับ ส่วนถามว่าจะโหลดได้จากไหน โหลดได้จากไหนก็ ใน AA Stream ครับ ไม่ใช่ขอโทษครับ AAStore ครับแอป AAStore ที่เราโหลด CarStream สำหรับเครื่องไม่รูทนะครับเครื่องไม่รูทที่เราโหลด CarStream หรือ Screen Auto มาจากแอป AAStore นะครับในนั้นก็จะมีนะครับ ก็จะมีอยู่แล้ว นะครับก็ สามารถไปโหลดมาใช้งานได้นะครับก็เซ็ตไม่ยากนะครับ ก็ทำงานก็โอเคนะครับ ปุ่ม control บนพวงมาลัยก็ใช้งานได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ ให้ได้ เปลี่ยนคลิปก็ได้นะครับ ก็เป็น อีกแอปหนึ่งที่แนะนำนะครับก็ใช้งานได้ดี นะครับ ผมก็ใช้งานอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาดู ก็เห็นว่ามันโอเคก็เลยมาแนะนำต่อนะครับ สำหรับใครที่อยากใช้งานก็ AAStore มีให้โหลดอ๋อแล้ว อีกเรื่องนึงนะครับก็คือว่า แอป AAStore ตอนนี้ เปลี่ยนเวอร์ชันแล้ว นะครับตัวที่ใช้อยู่ของเดิมที่เป็นเวอร์ชัน 1.0.2 ตัวนี้ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับไปดาวน์โหลดตัวใหม่ได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดตัวใหม่มาได้เลย เป็นเวอร์ชัน 1.1 แล้วนะครับ ก็ รองรับ Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับรองรับ Android เวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ก็สามารถดูบนหน้าจอได้ นะครับ AAStore เวอร์ชัน 1.1 อันนี้ผมลองกับ Oppo แล้ว เครื่อง Oppo ที่หลายๆคนก็สงสัยแล้วรุ่น มือถือ Oppo หรือ Realme อะไรจะใช้งานได้ไหมในเมื่อ AAStore ปรับเวอร์ชันแล้วผมก็ลองแล้วนะครับไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่สามารถ ที่จะดูได้นะครับ Oppo กับ Realme ก็ ก็ลองไปหาโหลดดูเอานะครับ ลองใช้งานดูมีข้อสักถามอะไรก็ถามผมได้ นะครับ นี่ผมก็กดเปลี่ยนอยู่นะครับ บางทีก็มีดีเลย์นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่ง วันนี้เน็ตผมก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ ฝนก็ตก นะครับ เน็ตไม่ค่อยดี เราจะสะดุดสะดุดหน่อย เน็ตไม่ค่อยดี แต่โดยรวมแล้วโอเค ถ้าเน็ตไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้งานโอเคครับ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ